ครับ ก็สดชื่นครับ ถามถามยัง <laughs> โอเค
ถามแล้วไงเป็นไงบ้างสดชื่น
สดชื่น อากาศดีมากครับ
ครับ
อากาศเย็นครับ
ไม่จริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอะครับฟ้าเปิดนะ
เย็นมากนะ
ฟ้าเปิดแต่ว่ามันก็ทำให้อากาศค่อนข้างอบอุ่นแหละแต่ว่า
อบอุ่น
ด้วยบรรยากาศของกองเราก็อบอุ่นกันอยู่แล้วเนาะก็แต่ว่าจริงๆก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับเป็นครั้งแรกที่ได้มาบวงสรวงที่นี่ด้วยก็
ครั้งแรกของครั้งแรกของโน่เหมือนกันครับ
อ่าที่นี่ใช่ไหมอ่า
สองคนนี้นี่คือมาเจอกันเรื่องนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เป็นเรื่องแรกที่เล่นด้วยกันอ่าได้ร่วมงานด้วยกัน
แต่ว่า รู้จักกันก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับ
ใช่ใช่ช่วงนี้ก็มีผ่านๆร่วมงานกันบ้างใช่ผ่านๆไม่ค่อยได้รู้จักหรอกครับ
ผ่านๆแล้ว ผ่านๆเหรอ
แต่เห็นว่าได้เป็นเวิร์กช็อปกันมาหลายรอบแล้ว
<laughs> ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างความสนุก
ไงบ้างครับ
ก็สนุกนะครับ
แบบสนิทสนมอ่าอ่าอ่าถูกแล้วถูกแล้ว
คุยกับแพน คุยกับแพนเหมือนคุยกับ คุยกับน้องอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
เป็นน้องปะอายุเท่าไหร่
น้องอายุเท่ากันจริงๆแล้ว
อ๋อ
อ่อนเดือนกว่านิดเดียวครับ
รู้สึกเหมือนรู้สนิทกันมานานอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่เจอกันไม่ถึงปีเนาะ
ใช่ก็บรรยากาศก็สนุกสนุกดีครับจริงๆเป็นก่อนที่เราจะได้รับเลือกเป็น character อะไรใดๆเนี่ยครับก็ได้ลองเล่นหลาย character มากแล้วก็ได้เวิร์กช็อปในได้หลายๆวิธีตั้งแต่ basic การแสดงเลยอะไรเงี้ยครับก็ทำให้จนสุดท้ายเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเราเข้าใจในตัว character จริงๆแล้วก็
ครับ
ตอนนี้ก็คือรู้สึกพร้อมที่จะไปลุยงานแล้วฮะใช่
พร้อมขึ้นเขาหรือเปล่า
ใช่พอพอขึ้นเขาแล้วเตรียมสนุกเอาไม่ใช่
อ่ะโอเคอ่ะโน่อันนี้ก็คือเป็นรับบทเป็นพี่ชายพี่โอมใช่ไหมคะอ่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็อย่างอย่างแรกนะครับเล่นกับโอมคือโอมเก่งมากหล่อมาก <laughs> ก็เลย ก็ต้องเรียนรู้จากเขามาสมควรครับ
อืม
ก็เป็นเล่นเป็นพี่เรน ปีสี่เป็นคนที่รักน้องรักครอบครัวมากครับอ่าเป็นเป็นคนเปิดเผยแล้วก็คนรอบข้างอาจจะรักจะชื่นชมอยู่ตลอดครับ เป็นเป็นกัปตันทีมรักบี้ด้วย
อ่ะแล้วฝั่งปีเตอร์แพนคะในเรื่องคือ
ดีกรีดีมากเลยอะ
ดีมาก
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะเออ <laughs> เราเลยสู้หน่อยก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พายุด้วยครับ <laughs> อ่าพายุ
นี่เราก็เป็นยูโดนี่
อ่าเป็นเป็นเทควันโดเป็นเทควันโดละ
เออเปลี่ยนละโอเค
ใช่ใช่ใช่ก็คือเป็นคือเรื่องนี้อย่างที่บอกไปคือเรามีทั้งโรแมนติกดราม่าเรื่องราวความรักเรื่องราวของเพื่อน friendship หลายๆอย่างก็ยังมีกีฬาด้วยอันนี้ก็รักบี้ของผมก็จะเป็นเทควันโดใช่ไหมฮะแล้วก็คือตัวผมเนี่ยเป็นจริงๆอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าด้วยฐานะคือพ่อเราเป็น butler ในบ้านคือตระกูลวรรณวรรณกูลนะครับก็ เราก็โตมาในฐานะที่เหมือนเป็นลูกของบัตเลอร์
อืม
แต่ว่าก็โตมาพร้อมๆกันอายุเท่าเท่าอายุเท่ากันเนี่ยแหละก็เลยเหมือนเป็นเพื่อนเป็นคนดูแลเป็นคนคอยช่วยเหลือเป็นผู้ติดตามอะไรอย่างนี้ไม่ถึงกับบอดี้การ์ดหรอกใช่เพราะถ้าบอดี้การ์ดคนก็จะคิดแบบ
บอดี้การ์ด
อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่
ก็ขนาด
แสดงว่าฝั่งนี้คือหล่อหล่อรวยใช่ไหมคะโดมกับโน่
หล่อรวยครับอันนี้น่าน่าสงสารน่าเห็นใจ
แต่ แต่ก็ไม่ได้แต่ก็ไม่ได้อยากให้เขามาดูแลขนาดนั้นนะครับ
ใช่ฮะ
นี่ก็แบบ ดูแลแบบเกินไป
ใช่ <laughs> คือเออเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่เรียกว่าไงห่วงค่อนข้างหน้าที่ของเราเป็นการดูแลคนในบ้านก็เลยกลายเป็นว่าเราค่อนข้างมีนิสัยที่ห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองเวลาคิดคิดอะไรก็จะคิดถึงคนอื่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คืออันเนี้ยเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของผมด้วย
ถูกปลูกฝัง
แล้วก็จริงๆก็ต้องบอกว่าได้เรียนรู้เยอะเลยครับจากพี่โด่งเองพี่นิวด้วย การเขียนบทการความลึกซึ้งของตัวละครอะไรอย่างเงี้ยครับเราค้นหาไปด้วยกันไปพร้อมกันแล้วก็มีเรียกว่ามีอาจารย์อาจารย์เป็นพี่ฟุกเออเราเคยได้เคยเคยได้เจอกันผ่านๆตอนเล่นอ่าไวแสบสลักขาดนะครับโครงการสองอะไรอย่างเงี้ยพอได้ร่วมงานกันได้พูดคุยกันก็แบบเออเขาค่อนข้างประสบการณ์โชคโชนนะในด้านซีรีส์วายหรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ
แล้วเป็นไงบ้างคะสำหรับคู่จิ้นโอมฟุก
โหคู่เขาก็มาแรงอยู่แล้วอ่ะ
เนี่ยเขาพายเรืออยู่อะครับ
<laughs> ตอนตอนนี้กำลังจะพายตามแต่ไม่รู้จะ <laughs> พายได้หรือเปล่า
ผมไม่รู้จะขึ้นตรงไหน
เป็นไงบ้างเคมีสองคนในสายตาเราบอกถึงแฟนๆหน่อยสิว่าเนี่ยยังไง
<laughs> อ๋อเป็นไงครับเป็นไง
อ่าบอกเลย
<coughs>
รู้สึกเขา <laughs> พูดได้ไหม
พูดได้ไหมคืออะไร เขินแล้ว
ก็ดีนะเขาดูเป็นแบบ สนิทกันมากครับ อืมให้แพนพูดแล้วกัน
ก็ต้องบอกว่า ถ้าเป็นการแสดงอ่ะ
แพนน่าจะคุยกับเขาเยอะกว่า
เขาก็แสดงได้เก่งมากเลยนะจนทุกคนก็คือบอกเลยว่าชิปกันใช่ไหมแล้วก็เชื่อเลยว่าทั้งภายในในจอนอกจอเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กันค่อนข้างลึกซึ้งอะไรอย่างนี้ใช่ใช่คือพูดง่ายๆก็คือฟินนะครับไม่ว่าจะนอกจอหรือในจออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าจริงๆคือ
ขนาดนั้นเลย อ่าเห็นยางเห็นยางพายเรืออยู่นะ
ไหนอยู่ไหนละเออแต่ว่าคือเขาก็มีความแบบ จริงๆก็มีความเป็นเพื่อนร่วมงานกันที่ค่อนข้างดีด้วยเรียกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับนักแสดงหลายๆคนไม่ไม่ใช่ในซีรีส์วายด้วยซ้ำครับในซีรีส์หรือละครหรืออะไรใดๆนะเราก็ต้อง
ครับ โอ้ยนี่เขา
ต้องต้องร่วม <laughs> เฮ้ย
เนี่ยอาจารย์ผมเลยตอนเนี้ย ทั้งเรื่องภาษาเรื่องการแสดง
เอาความจิ้นคู่เราบ้างสิ
อ่าความจิ้นเหรอครับมีไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่เราขอขออุบไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าต้องบอกว่าเรื่องนี้จริงๆมันมีมันมี
<laughs> มันมีพลิกล็อกหลายอย่าง
การ cross มันมีการ cross กันมีการข้ามไปข้ามมาของตัวละครและเรื่องราวมากอันนี้เป็นคนที่ดูแลแล้วก็อยู่ใกล้กันก็จริงแต่ก็อาจจะไม่แน่นะจริงๆเราอาจจะเกลียดกัน
อาจจะเป็นศัตรูก็ได้อืม
ก็ได้ หรือเปล่าอันนี้ spoil หรือเปล่าไม่รู้ต้องไปต้องไปฝากติดตามกันนะ
อาจจะฆ่า อาจจะฆ่ากันตอน อาจจะฆ่ากันตอนจบก็ได้ครับ
เออใช่
ฝากเลยค่ะคู่เราฝากให้แฟนๆติดตามคู่เราและซีรีส์ค่ะ
ครับฝากติดตามเรนกับพายุด้วยนะครับว่าความสัมพันธ์ของเราจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ฝากพวกเราทั้งนักแสดงทั้งเจ็ด เจ็ดคนครับ
ทุกคนทั้งเรื่องเลยละกันใช่เพราะว่าแน่น
เออ ในเรื่อง Love at Night Oh My Sunshine Night ครับ จะ on air ทาง
ครับผม
AIS Play
ครับ
ต้นปีหน้าครับ
ครับผมครับก็นั่นแหละครับอย่างที่โน่บอกไปฝากเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกคนในกองนี้เลยนะครับ Love at Nine Love at Nine Oh My Sunshine Night นะครับผมก็ทุกคนเนี่ยทำการบ้านกันอย่างเต็มที่อย่างแน่นอน แล้วก็ เรียกว่าเรามีความสุขกับการทำอ่ะแล้วหวังว่าคนพอ on ไปแล้วอ่ะทุกคนก็จะมีความสุขกับการดูพอๆกับเราหรือมากกว่าด้วยซ้ำนะฮะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ
อร่อยภาพแป๊บนึงลูก